ลุยครับลูกค้าครับวันนี้ผมจะพาลูกค้าทุกท่านมาดูกระบะ 4 ประตู เกียร์ออโต้เครื่อง 3,000 แต่ขายถูกกว่าแคปเกียร์ธรรมดากระจกมือหมุนด้วยคันนี้ราคาลดให้แบบหลาย step หลายขั้นตอนมากครับรถที่เรากำลังพูดถึงต่อไปนี้คือ Isuzu d-max 4 ประตูคันที่อยู่ข้างหน้าท่านตรงนี้พี่ดูสภาพก่อนก่อนที่ผมจะพูดราคาก่อนที่ผมจะพูดโปรโมชั่นและผมขออนุญาตเกริ่นนิดนึงเจ้ารถคันนี้ผมใจพี่ผ่อนเดือนละ 3,000 บาทนาน 6 เดือนมาดูครับว่ารถผมสวยงามขนาดไหนผมบอกเลยนะรถที่ท่านกำลังดูอยู่นะตอนนี้คุณภาพศักยภาพออปชั่นระบบการทำงานการขับขี่ทั้งหมดคือมูลค่า 389,000 บาทที่ผมเอาเข้ามาตั้งขายณตอนแรกแต่ณตอนนี้พี่ดูให้จบครับเอาให้ชัดใครอยากได้พิมพ์อยากได้ใครเห็นแล้วสวยพิมพ์สวยใครเห็นแล้วชอบพิมพ์ชอบเปิดเข้ามาดูข้างในครับพี่ครับนี่คือ4ประตู minor change แล้วแอร์กลมไฟตัดหมอกกลมทุกอย่างสภาพใหม่หมดเป็นตัวใหม่เรียบร้อยแล้วฮะระบบไฟฟ้าทั้งคันเกียร์ออโต้ลูกค้าโคตรสวยเลยตัวรถปี 08 นี่ปี 2023 ครับอายุรถทางนี้ 15 ปีพี่คิดดูแล้วกันรถกระบะอายุ 15 ปีใช้ยังไงให้ใหม่ได้ขนาดนี้วันนี้ผมหาสภาพสดๆมาให้พี่แบบนี้แล้วลดราคาขายโคตรถูกวันนี้ผมบอกพี่ทุกท่านกล้าพูดได้เต็มปากเต็มคำเลยว่าเจ้ารถคันนี้ไม่เหลือแล้ว ไม่เหลือแล้วกำไรไม่เหลือแล้วแต่ว่าผมจะโดนเท่าไหร่เท่านั้นเองแต่ว่าณตอนนี้ครับเอาให้คุ้มที่สุดครับลูกค้าครับไม่ต้องสนใจคนขายแล้วว่าขาดทุนเท่าไหร่ไม่ต้องสนใจสนใจแค่ว่าพี่จะซื้อทันไหมถ้าพี่ทันพี่เอาเลย4ประตูเกียร์ออโต้ไม่มีแน่นอนราคาที่ผมจะพูดต่อไปนี้ราคา 389,000 บาทนะตอนนี้ผมลดราคาให้ลูกค้า 120,000 บาทนะตอนนี้ราคาเหลือแค่ 269,000 บาทเท่านั้นนี่คือราคาที่ขายครับแล้วที่มหัศจรรย์มากไปกว่านั้นคืออะไรไอ้ 269,000 บาทราคานี้ที่ผมลงไว้โคตรถูกแล้วผมจัดโปรโมชั่นให้พี่ผ่อนเดือนละ 3,000 บาท 6 เดือนในราคานี้ แล้วพี่คิดดูเองว่าคุ้มค่าขนาดไหนผมไม่ได้ทุกคันในเต็นท์นะผมให้แค่6คันเพราะว่าเจ้า6คันนี้มันอยู่กับผมไม่ยอมออกจากมือผมไปเลยผมต้องรบกวนลูกค้าทุกท่านช่วยแกะรถคันนี้ออกจากมือผมหน่อยแล้วผมไม่ได้เอารถไม่สวยมาขายนะผมย้ำตรงนี้ผมเอารถสวยการันตีตัวถังไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมสภาพโคตรสวยทำราคาให้ถูกที่สุดและให้พี่เพิ่มเติมผ่อนเดือนละ 3,000 บาทนาน6 เดือนไม่รู้ว่าผ่อนเท่าไหร่แต่พี่ผ่อนแค่ 3,000 เท่านั้นพอส่วนต่างผมจ่ายให้เองใครสนใจติดต่อมาหาผมด่วนๆ 08646 ตัวหรือแล้วก็ 7 หรือทักบ้านเขียว @WR168 มาพูดคุยมาเอารถไปมาเอาไปใช้รถแบบนี้มาเอาไปขับเครดิตดีฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมานะครับขอบพระคุณมากบ๊ายบายครับผม